รวมตัวท็อป X Series จัดมาให้พี่น้อง FC ครับผมขุนแผนเมืองไทย มาก่อนอื่นสวัสดีพี่น้อง FC เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดให้กับ X Series 4 ประตู ปี 22 23 น้องปี 22 23 น้องๆ ป้ายแดงเสี่ยยะจัดให้ครับ ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับ มามื้อนี้รวมมาแล้ว 3 คันพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนเลยคันแรกปี 22 สีขาวหล่อๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายเป็น LED ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ใส่แม็กซิ่ง 1 ชุดแม็กซิ่งเดี๋ยวใส่ให้ 1 ชุด พี่น้องสามารถเลือกได้ในใจได้เลยบ่ว่าจะเป็นที่ E 37 R P1 C 8 RE 30ใบพัดล้อเวลโชกุน GTR RTG เลือกได้หมดครับพี่น้อง เลขไมล์คันนี้ 61,000 โลปี 22 ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะนะครับผม เดิมโรงงานสวยโรงงาน เอาไปฟรีดาวน์ค่างวด 10,000 บาท ออกรถ0 บาทส่งฮอดหน้าบ้านครับ นี่ สวย ๆ เลยนะกระบะได้เนอร์กับงามๆรถบ่มีริ้วบ่มีรอยบ่มีเฉียวบ่มีชนบ่มีต่ำครับ ท้ายเดิมครับผมกระบะได้เนอร์ใส่ให้ไหมพร้อม ดากเดิมครับผม นี่ สวยงาม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องคันนี้ ดูทีละคัน เรามี 3 คันให้ดู 3 คัน เรามี 4 คันให้ดู 5 คัน อ้าว คือดูเกินละเอออย่าสื่อมาให้อ้าวห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับ หัวนงหัวน็อตรองแก้มฝากระโปรงเดิมเป็นเพจเดิมจ้ะสวยๆ เอาไปฟรีดาวน์ได้เลย กับค่างวด 10,000 บาทปี 22 ถัดไปที่ปี 2023 สีดำมั่งนะครับ สีดำรอดำดุ ไฟหนาโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED แม็กกับแม็กอีซูซุเดิมๆนะครับ แม็ก X Series อยากได้แม็กซิ่งจัดให้คือเก่าบอมีปัญหาขอแค่แจ้ง ขอแค่บอกครับนะผ่าหลังค่าบ่ถอดบ่แกะอีกแล้วพี่น้อง นี่ผ่าบังแดดคันนี้จำบ่ผิดเลขไม่นาจะ60,000โลนะครับ63,000 โล นี่จำบ่ผิดอีหลีนะอ้าวนี่เบิ้งหัวท้ายข้างหลังเดิมเดิมนะครับ ยังบ่ร่อนบ่แกะเลยไอ้ถุงพลาสติกนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมาก แต่อาจจะตกที่ค่างวดผ่อนไม่ไหวก็เลยต้องปล่อยยึดออกมาครับพี่น้อง สีดำหล่อดำดุ มาตัวนี้ครับ ปี 2020 22 เหมือนกันนะครับ 22 ใส่แม็กเวลนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ภายในสวยกิบเดิมโรงงานนะครับผม นี่มีประดับยนต์รอบคันนะ สวยงามคันนี้มีจอด้วย ปี 2022 นะครับผม
จอมันก็มีทุกคัน
จอไม่กับมีทุกคันเลยบอกผิด เอาเดี๋ยวเบิ่งเลขไมล์ก่อน เลขไมล์40,000 โล ปี 22 คันนี้ไมล์40,000 โลนะครับผมดูห้องเครื่อง คันนี้ใส่แม็กเวลนะครับบ่มักอยากได้แม็กแบบใดบอกมาเดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเอาเบิ้งห้องเครื่อง หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม นะครับผมเดิมโรงงานนะครับสวยกริบเลย ดูคันนี้มั่ง ดูคันนี้มั่ง ลืมเปิดโอ้ยไปเปิดพิษอันพี่น้องรอจะเข้า ผ่อน10,000 10,000 10,000 10,000เท่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านครับ นี่ห้องเครื่องเดิมโรงงาน หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะพี่น้อง FC จ๋า จัดไปครับผมกับตัวท็อปของเมืองไทย X Series 4 ประตู ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฮอดหน้าบ้าน FC เสี่ยยะอยากได้คันไหนอยากใส่แม็กแบบไหนอยากแต่งแบบไหนบอกเสี่ยยะมาเสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเป็นกำลังใจเสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลยโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีกดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องจ๋าแก้ว